มาครับวันนี้พามากินร้านตั้งใจเคี่ยวครับอยู่ซอยพัฒนาการ สามสิบ ครับผมอยู่ในแยกที่มันจะมีแยกอะเลี้ยวขวาไปนะครับเอ่อถนนเอ่อเขาเรียกว่าไปถนนพัฒนาการ ยี่สิบ นะครับผมร้านเขาเนี่ยมีที่จอดรถนะครับเลยร้านเขาไปหน่อยในบ้านเขาเนี่ยคือบ้านที่เขาขายอยู่เนี่ยก็มีที่จอดรถถ้าว่างนะครับผมบรรยากาศภายในร้านเขาครับผมก็มีโต๊ะที่นั่งเยอะเลยครับผมแล้วตอนผมไปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายโมงคนไม่เยอะนะครับผมก็สั่งได้เต็มที่เลยครับผมเมนูเขาจะเป็นแบบสแกนครับสแกนดูแบบนี้เลย มีเมนูก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาของทานเล่นก็มีพวกเกี๊ยวนะครับผมเป็นเกี๊ยวกรอบยำเกี๊ยวกรอบนะครับผมคือเขามีหลากหลายมากครับผมคือไม่ได้มีแค่บะหมี่หรือไม่ได้มีแค่เกี๊ยวลวกจิ้มนะครับผมเนี่ยฮะมีพวกหมาล่าผัดมีอะไรอย่างนี้ด้วยเมนูแรกครับที่ผมสั่งครับเป็นเกี๊ยวกุ้งครับมาด้วยกัน ห้า ชิ้นครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาใส่ตัวน้ำหมาล่ามาด้วยครับนี่ฮะมาอย่างนี้เลยครับเนื้อคือตัวเกี๊ยวเนี่ยเด้งๆเลยนะครับผมคือกินเปล่าๆหรือจิ้มกับซอสก็อร่อยครับเมนูนี้สั่งได้เลยครับรสชาติใช้ได้นี่ขอจิ้มกินอีกชิ้นหนึ่งครับผมเป็นทั้งชิ้นลูกๆเลย ต่อไปเป็นยำเกี๊ยวกรอบครับตัวเนี้ยฮะเขาจะเป็นไก่เหมือนไก่ผัดกับหม่าล่าเนอะรสชาติออกเค็มนิดๆครับผมแล้วก็เผ็ดหน่อยๆครับผมนี่ฮะเขามาเป็นเกี๊ยวทอดอย่างนี้ฮะกินเพลินๆอร่อย เมนูเนี้ยผมกินคนเดียวหมดเลยนะครับผมคือมันกินเพลินครับกินอร่อยกินได้เรื่อยๆครับผมก็มาควรต้องสั่งต่อไปเป็นบะหมี่ครับตัวนี้เป็นบะหมี่น้ำหม่าล่าผมเอาแบบเผ็ดสุดเลยนะผมนี่ฮะในจานเนี่ยเขาจะมีตัวเกี๊ยวมาให้ครับเกี๊ยวไก่เด้งชิ้นโตๆเลย แล้วก็มีบะหมี่แบนๆนะครับเนี่ยชิ้นโตแบบนี้ฮะเราสามารถสั่งตัวน้ำจิ้มมาได้ฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดหรืออะไรก็สั่งได้ครับรสชาติเกี๊ยวเขาอร่อยอยู่แล้วนะครับผมเพราะร้านตั้งใจเคี่ยวเนี่ยตัวเกี๊ยวเขาอร่อยฮะกินกับน้ำจิ้มก็อร่อยครับนี่ฮะรดน้ำสักหน่อยครับก็เข้มข้นรสชาติดีฮะสมกับที่เดินทางมากินนะครับผมนี่ฮะแล้วก็บะหมี่เขาครับนุ่มแล้วก็ให้เยอะฮะนี่ฮะเต็มเต็มคำเลย และในจานเนี่ยก็มีตัวไก่เด้งมาให้ด้วยนะครับผมอร่อยครับต่อไปครับผมเป็นทอดมันเอ็นข้อไก่ ตัวทอดมันตัวนี้ร้อนนะครับผม ก่อนทานเนี่ยใจเย็นๆผมเนี่ยชิ้นแรกนะครับจิ้มเข้าไปแล้วทานคือร้อนปากลวกปากเลย คือข้างในเนี่ยเป็นข้อไก่เป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลยครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มหวานมาให้เนี่ยเป็นข้อไก่แบบเนี้ยนะครับมาชิ้นโตๆมีประมาณ เจ็ด ชิ้นนะครับนี่ฮะชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยอ่ะใครแวะมามาได้ครับ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับตั้งใจเคี่ยวครับ